สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บทุเรียนกันนะครับผม
เกือบสิบโลแล้วมั้งเนี่ย เกือบสิบโลแล้วเดี๋ยวนะ ใครตัดทุเรียนสูตรนี้กันวะ รับไปทอดๆลงไป เมาต้นเลยอะ ต้นรอบมานั่นอีกให้เมาต้น แกเขาบอกแกหมดอะเขาเหมาเหมาน้ำได้อะ ถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวมาคืน เออ
ของสวนคนเนี้ย
ถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวมาคืน
จับดีๆเด้อ รถมานี่นะ
พักเหนื่อยแป๊บมึงแล้วจะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ให้แม่บ้านผ่าให้กินซะก่อน
อืมใช่ แฮกแฮกแฮก แฮก แฮกแฮกแฮกโอ้ ว้าว
เนี่ย
กินไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้น้อย กินได้เยอะเยอะ
มันไม่แก่
โอ้มัน
สีไม่สวย
เรื่องมันจัด
ไหนชิมหน่อยได้ไหมโอ้ยดี
อันนี้เรียกบี บี
ก็ทรงพลเขาบอกหยิบได้เลยลูกไหนก็ได้ หยิบก่อน
มันแลไปหนาสุกเลยวะ มันสุกเลย เอ้า พิษตัดพิษตามเข้าได้ไงเอ้าเอ้าเอ้า
เอาเอาใหม่เนาะเอาใหม่
ทำไมไหม
เอาตัวนี้ทิ้งไป
ลูกนั้นทิ้งไปมันใช้ไม่ได้ลูกนั้น ไม่ตัดเขาเขาอยู่อ่อนโอ้ยแล้ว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  มามารับต่อกัน วิธีการรับทุเรียนแบบนี้ครับ
ยัง
อืม
รับเลยลูกลูกละเอากี่โลนี่ลูกละสามโล
สามโลไหม เออนี่
ไม่ต้องขึ้นสูงมากหรอเฮ้ยทุเรียนหายไปหมดแล้ว
รับเลยรับเลยนี่แดงแนวเลย
ยังไม่แก่เลยเขาบอกตัด
เอาคู่แฝดเลยป่ะ
แก้มือนั่นแหละ
แฝดจับให้ดีอะ หนักนะ มันหนักกว่าเขานะ เออ เออว้าวคู่แฝดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา อืมรับรับรับ ไม่ต้องใช้กระสอบครับชุดนี้ พ่อรับไม่เป็นกระสอบ
โอ้เขารับกันแบบนี้เทียน
ลุงล้อม
มีคนรับลูกใครด้วย
ลุงล้อมยังหากระสอบยังไม่ได้เลย
เออกระสอบยังหาไม่ได้เลยไม่ต้องกินกันแล้ว
เงินต้าก็อยู่นี่น่ะ
อ๋อพอพอพอ